สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายเนาะค่ะพี่น้องทุกคนทุกคนนะคะ มาเจอกับยายเทพอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นงานนะคะ งานที่ น้องนักศึกษาพยาบาลเอามาเนาะค่ะ กระโปรงเอามาซักรีดเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็ซักแล้วแล้วเนาะค่ะแต่ว่าน้องเขาแจ้งว่าสิมีจุดที่จะต้องให้เบิ่งให้นำแน่เนาะค่ะ ก็ทุกเทื่อเนาะค่ะที่น้องเขาส่งมาถ้ามีอิหยังให้เฮ็ดน้องเขาก็สิแจ้งเนาะค่ะหรือบางที บ่มีน้องเขาบ่แจ้งบางทียายเทพเห็นยายเทพก็สิเฮ็ดให้แล้วก็บอกน้องเขาทีหลังเนาะค่ะ ดูแลความเรียบร้อยให้น้องเขานะคะพอดีว่าน้องตัวนี้น้องเขาส่งมาซักแล้วน้องเขาก็บอกว่า กระโปรงหนูขาดว่าซั่นนะคะ ตะขอหลุดว่าซั่นว่าเสริมให้หนูแหน่ว่าซั่นว่าเสริมให้หนูใหม่ ให้หนูด้วยว่าซั่นว่าเนาะจ้ะ น้องก็ส่งมาหลายตัวแต่ก็เลยมาเช็กเบิ่งเนาะค่ะว่าสิมีตัวใดแหน่มีอาการแต่ละตัวน้องบอกว่ามันสิมีอาการ แตกต่างกันไปเนาะค่ะแต่ละตัว บัดนี้ตัวนี้เช็กแล้วก็สิมีอาการก็คือ ตะขอเนาะค่ะตะขอด้ายขาด ส่วนตัวนี้เนาะค่ะส่วนตัวนี้ก็คือ ตรงตูดซิปเนาะค่ะก้นซิปเขา เป็นปัญหาที่ ทุกคนต้องเจอเนาะค่ะ จุดนี้เนาะค่ะทุกคนใส่แล้วก็ทุกคนก็สิเจอตัวนี้เช็กแล้ว ตะขอก็ยังแน่นดีอยู่นะคะแต่ว่า ยายเทพก็บ่ถึงกับว่าแน่นดอกค่ะแต่ว่าเพียงแต่มันบ่ทันได้ขาดทันได้หลุดเนาะเดี๋ยวยายเทพก็สิเสริมให้คือกันเนาะค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็สิมีปัญหากับซิปเนาะค่ะซิปขาดหม้องเขาเอิ้นก้นซิปตูดซิปเนาะค่ะมันสิขาด แทบทุกคนนะคะ ค่ะ น้องบางคนเขาก็เย็บเอง เย็บมือเนาะค่ะ เย็บมือมันก็สิบ่คือเย็บจักรแล้วเนาะค่ะมันก็สิถ้าบ่ บางคนเขาประหยัดเขาบ่อยากเสียตังค์เขาก็เย็บเองเนาะค่ะเบิ่งแล้วบางทีก็เอาด้ายสีขาวเย็บมันก็สิเวลามันปริออกมันก็สิเห็นด้ายขาวๆเนาะค่ะ ยายเทพเห็นยายเทพก็สิรื้อออกให้เบิดเนาะค่ะยายเทพก็สิเอาสีดำนะคะ บัดเราก็มาเปลี่ยนตีนผีนะคะอันที่อยู่จักรก็คือตีนผีเย็บธรรมดาเนาะค่ะส่วนตีนผีสองอันนี้ก็จะเป็นตีนผีที่จะใส่ซิป มันสิเป็นอัน ซีกซ้ายซีกขวาเนาะค่ะพี่น้องแล้วแต่เราถนัดทางใดเราก็ใส่อันนั้นเนาะจ้ะ ก็ตีนผีออกก่อนเนาะค่ะก็ไขควงซะก่อนเนาะค่ะวิธีเปลี่ยนตีนผี แกะไขควงออกซะก่อนเราก็ใส่ ตัว ถอดตัวนี้ออกเราก็จั่งใส่ตีนผีตัวที่เราถนัดเนาะค่ะเราถนัดซ้ายหรือเราถนัดขวาเนาะค่ะ ใส่ได้ทั้งสองอันนะคะแล้วแต่ความ ถนัดของแต่ละคนเนาะจ้ะ ใส่แล้วเราก็ขันเข้าไปคือเก่านะคะขันน็อต อีกตัวหนึ่งใส่ดูหลายจนเพิ่นหวานแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้ ก็ไม่ค่อยใช้เนาะก็จะแน่นหน่อย ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีอีกรอบนะคะ <laughs> ก็มา เข้างานกันเลยเนาะจ้ะ ชุดน้องพยาบาลเนาะค่ะส่งมาซักรีดเนาะค่ะงานซักรีดก็มีงานตัดงานเย็บเนาะค่ะมี อยู่ที่ร้านยายเทพจบที่เดียวเลยเนาะค่ะก่อนอื่นยายเทพก็จะต้อง จัดการเนาะด้ายสีเหมือนก่อนเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็สิคอแหบคอแห้งเนาะค่ะกินหยังเข้าไปก็แหบก็แห้งเนาะ ก็พยายามรักษาสุขภาพนะคะทุกคนฝนก็ตกซุมื้อเนาะค่ะ ฝนตกทุกวัน ก็แหย่เข็มก่อนเนาะถ้าเป็นแต่ก่อนนี่แหย่ปื๊ดแหย่ปื๊ดเลยนะคะพี่น้อง ค่ะ <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> มีการสมาร์ทข้อพร้อม ค่ะ ลืมข่าวไปว่า อัดคลิปอยู่เนาะค่ะ ขนาดเฮ็ดอยู่ก็ยังลืมเนาะค่ะพี่น้องถ้าไปหาผู้ใดสาก็อย่าฝ่าว่ากันเด้อค่ะขออภัยเพราะว่าตอนนี้มันขี้หลงขี้ลืมอีหลีเนาะจ้ะ ค่ะก็สิประมาณนี้นะคะพี่น้อง ค่ะ เฮาก็ ผูกผมด้ายแล้วนะคะเฮาก็เริ่มจากด้านในนะคะเริ่มจากด้านในเฮาก็ปักขึ้นไปเนาะค่ะ ปักขึ้นไปแล้วเราก็กลึงไปเลยนะคะกลึง อาจสิเห็นบ่ชัดเนาะค่ะเพราะว่ายายเทพตั้งกล้องไว้ทางหน้าเนาะ ค่ะเฮ็ดจั่งใดก็ได้ว่าแต่เขาอยู่เนาะค่ะ แล้วก็ให้เขาแน่นหนาขึ้นนะคะให้เขาแน่นหนาขึ้นเพราะว่า บางทีน่ะด้ายบ่ทันขาดดอกค่ะเหลือนิดหน่อยยายเทพก็สิ เสริมให้ไปเลยเนาะค่ะบางทีน้องบ่ได้บอกดอกถ้าเราเห็นแล้วเราก็คิดว่าน้องสิใส่อีกบ่จักเทื่อมันก็สิหลุดเราก็จัดการไปเลยเนาะค่ะ ก็สิเป็นอีก จุดหนึ่งเนาะค่ะที่เฮ็ดให้ น้องๆเขาติดใจเนาะค่ะว่าเอ้ยหนูไม่ได้บอก แต่ป้าก็ทำให้อิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะ ก็สิเป็นสไตล์ของยายเทพเนาะค่ะ ร้านยายเทพก็จะประมาณนี้ กระดุมบางทีก็ บ่ทันหลุดแต่ว่ามันใกล้สิหลุดแล้วแบบหลวมๆจั่งซี้เนาะค่ะเราเห็นเราก็ คาดว่าอีกไม่นานก็จะหลุดเราก็ใส่ให้น้องเข้าไปเลยเนาะค่ะสอยเสริมอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะติดตะขอเสริมเอ้ยติดอันสอยด้ายสอยหยังเสริมเข้าไปเลยเนาะค่ะ เราไม่ต้องไปคิดว่า ให้มันหลุดก่อนเขาไม่ได้บอกจะไปทำทำไมจั่งซี้นะเฮาก็บ่คิดแบบนั้นเนาะโอ๊ยเสริมให้น้องเขาไปเถอะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็หลุดเพราะสิว่าคิดแต่แนวนี้เนาะค่ะมันก็เลยเฮ็ดให้น้องเขา ถูกใจเนาะค่ะก็ เป็นเรื่องที่ดีนะคะเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากกันเนาะค่ะ เสริมไปนำนะคะ บางทีน่ะมันหลุดหายก็มีเนาะค่ะหลุดหายแล้ว เราก็มาเสริมมาติดให้ใหม่เนาะค่ะ เราก็คิดค่าตะขอไปเนาะค่ะเพราะว่าอยู่ร้านก็สิมีตะขอไว้ประจำ เพราะว่ามันได้ใช้อยู่ประจำเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเฮ็ดให้ลูกค้าติดใจเนาะค่ะพี่น้องบ่หาแต่ให้เพิ่นบอกเนาะค่ะเราเห็นเราก็จัดการไปเลย บางคนก็สิว่า เขาไม่ได้สั่งเขาไม่ได้บอกจะทำทำไมจั่งซี้เนาะก็มีเราก็ต้องเบิ่งลูกค้านำเด้อค่ะบางคนที่เพิ่น ขี้เหนียวจั่งซี้เพิ่นก็บ่อยากจ่ายเนาะเฮ็ดให้เพิ่นก็บ่อยากจ่ายจั่งซี้นะเราก็ต้องเบิ่งเราก็ต้องเลือก บางคนเขา บ่รู้ดอกว่า เสื้อผ้าเขาสิหลุดลุ่ยส่ำใดเราก็ เบิ่งคนซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องเราก็สามารถเบิ่งคนให้ออกเนาะ ถ้าเขา สบายๆเขาไม่เรื่องมากอย่างนี้เราก็ทำให้ไปเลยจัดการให้ไปเลยเนาะค่ะ ก็ไม่ต้องไป บ่ต้องไปหวงแรงเราเนาะค่ะพี่น้อง ยายเทพก็มีเพื่อนอยู่ผู้หนึ่งเปิดร้าน ทำเหมือนกันเนาะทำเหมือนกันเขาก็จะ ทำตามลูกค้าเป๊ะๆเลยบางทีบางครั้งมันก็ทำให้ลูกค้าแบบว่าหายไปเลยอย่างนี้ก็มีเนาะ เราก็ต้องหาเทคนิคหรือว่าหาไอเดียดีๆหรือเล็กๆน้อยๆอย่างนี้เนาะค่ะเราก็ จัดการให้ ถูกใจลูกค้าไว้ก่อนเนาะค่ะก็เป็นเสน่ห์อีกแบบนึงเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากเนาะก็มาเล่ามา เสริม ได้เสริมตะขอให้มันแน่นหนาขึ้นเนาะค่ะ ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งมันยังไม่แน่นเนาะมันก็ อาจจะหลวมๆไปนิดนึงเราก็จัดการไปเลยนะคะอันนี้คือสไตล์ยายเทพนะคะเนาะ เดี๋ยวน้องเขาก็จ่ายเองเพราะว่า ไม่ต้องห่วงเนาะค่ะถ้าเราทำออกไปแล้วน้องก็ถูกใจเนาะเราก็คิดสตังค์ได้ ไม่มากก็น้อยหรือว่าก็แล้วแต่เนาะค่ะมันถ้ามันอาการเยอะเราก็คิดเพิ่มเล็กน้อยแต่ถ้า อาการมันไม่มากนักบางทีเราก็หยวนๆอะไรอย่างนี้ก็มีเนาะจ้ะ ยายเทพอาจจะพูด เยอะไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะยายเทพถ้าได้พูดแล้วก็คือ เข้าเนื้อเรื่องแล้วก็ยาวเลยนะจ๊ะพี่น้อง เนี่ยค่ะเราก็เสริมให้มันแน่นหนาขึ้นมานะคะ มันก็จะช่วยให้ น้องก็ใส่ได้ทนขึ้นมาอีกนะคะ ค่ะก็เสริมไปให้มันดูดีเลยเนาะค่ะ ทีนี้เราก็มาทำตัวต่อไปเนาะค่ะ ก็จะเป็นคนละอาการเนาะ ตอนแรกยายเทพว่าจะแยกคลิปเนาะค่ะ ก็เลยเอาต่อเนื่องกันไปเลยเนาะค่ะ เพราะว่าน้องเขามาด้วยกัน เอ้ยไม่ใช่ น้องเขาเจ้าเดียวกันเนาะค่ะ ก็จัดการไปด้วยเลยนะคะ เราก็เช็คดูเนาะ เดี๋ยวเราก็เย็บตามแนวซิปเลยเนาะค่ะ ค่ะ เราก็ใส่ตีนผีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จัดการได้เลยนะคะ เพื่อน <laughs> บางคนเพิ่นบอกว่า เบิ่งกะเบิ่งไปจั่งซั้นล่ะเฮ็ดบ่เป็นดอกว่าซั้นว่าเนาะค่ะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวก็เฮ็ดเป็นเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ เราก็ย้ำให้แน่นหนาหน่อยเนาะค่ะ เราก็เดินตามซิปเขาก็สิลงร่องพอดีค่ะ ถ้าเฮ็ดจริงๆนะบ่ยากเนาะค่ะ เขาจะไปตามแนวเขาเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะลงล็อกเขาพอดีเลย เราไม่ต้องไปทำอะไร แค่เราตั้งให้ ใช้ตีนผีที่ถูกต้องแค่นั้นเองเนาะจ้ะ ที่จริงเขาก็จะมีตีนผีสีขาวเอาไว้สำหรับใส่ซิปเนาะ แต่ว่ายายเทพลัดขั้นตอนเนาะค่ะ เพื่อที่จะไม่ต้องไขตีนผีบ่อยๆเนาะค่ะ ก็ จัดการทีเดียวไปเลยนะคะ หลังจากที่เราเย็บซิปเสร็จแล้วเนาะ ก็จะเหลือตรง ตุดซิปเนาะค่ะ ตรงที่สำคัญสำคัญที่มักจะขาดอยู่บ่อยๆเนาะค่ะ บางคนก็จะตรงซิปไม่ขาดแต่ไปขาดตรงก้นซิป ตรงเส้นที่ยายเทพเย็บเมื่อกี้ไม่ขาดแต่ไปขาดจุดเนี้ยค่ะ จุดที่ยายเทพกำลังจะเย็บเนี่ยส่วนใหญ่เนาะค่ะ ค่ะ เนี่ยมันก็จะเป็นรู ทีนี้เราก็กลับด้านในออกมาเย็บเนาะค่ะ อันนี้อาจจะกลับด้านกันหน่อยเนาะกับตีนผี แล้วก็จะแสงก็อาจจะวูบวาบวูบวาบหน่อยนะคะ แล้วก็เย็บขึ้นมาแล้วก็ด้ายก็จะเกยหรือชนกันกับเส้นที่เย็บย้ำตรง เส้นซิปเมื่อกี้เนาะค่ะ แล้วก็ย้ำให้ดีๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นจุดสำคัญแล้วก็ สำคัญทำไมถึงเรียกว่าสำคัญ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่นั่งเนาะค่ะ นั่งแล้วก็จะใช้เหมือนกับว่าใช้งานหนักเนาะจ้ะ บอกทั้งไทยบอกทั้งลาวเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ายายเทพได้ทั้งสองภาษา <laughs> ยกเว้นภาษาต่างประเทศเนาะค่ะ ค่ะ เราก็ตรวจสอบเบิ่งเนาะ เส้นด้ายเส้นหยังที่มันมีแลบมีหยังออกมาเนาะค่ะ เส้นด้ายเดิมเนาะค่ะ แสงก็อาจสิบ่ แจ่มปานใดเนาะจ้ะพี่น้องก็ต้องขออภัยเด้อ เย็บผ้าสีดำเนาะค่ะ ค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะ ก็เช็คก็หยังเบิ่งให้ละเอียดเนาะค่ะ เบิ่งให้เรียบร้อยนะคะ เศษด้ายเศษหยังที่มันอันนี้ออกมาเราก็ตรวจเบิ่งเนาะค่ะ ที่มันแลบออกมาเราก็ตัดให้เรียบร้อยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไปรีดได้เลยนะคะ พี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็ส่งให้ผู้รีดเพิ่นรีดต่อไปเนาะค่ะ แผนกรีด ยายเทพก็จะอยู่แผนกเย็บนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ